อาคุณผู้ชมไปกันต่อส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยที่วัดแห่งหนึ่งนะคะมีการจัดงานศพเนาะทีนี้ว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยไปร่วมงานเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วไปเจอเด็กผู้หญิงอายุแปดขวบคุณผู้ชมน้องเป็นสัปเหร่อของวัด
ครับ ครับ
แปดขวบแต่ว่าสู้ชีวิตมากเลยค่ะเอาเรื่องราวนี้นะคะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปราจีนบุรีค่ะรายงานมาบอกว่าเดินทางไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพที่จัดขึ้นที่วัดแจ้งเขตเทศบาลเมืองไปพบกับน้องคนหนึ่งกำลังช่วยสัปเหร่อบริเวณหน้าเตาเผาศพแบบทะมัดทะแมงเลยนะมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ใส่ถุงมือก่อนจะทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อจิ๋วอย่างคล่องแคล่วค่ะ ทางด้านนายเกชาเพชรหึงอายุ ยี่สิบแปด ปีสัปเหร่อของทางวัดบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องน้ำฝนเป็นเด็กในซอยข้างบ้านนี่แหละครอบครัวของน้องยากจนค่ะถ้าเกิดว่ามีงานศพวัดไหนน้องน้ำฝนก็จะมาช่วยตัวเองมาช่วยตนนี่แหละมาเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นสัปเหร่อส่วนตัวเนี่ยนายเกชาบอกว่าน้องน้ำฝนเนี่ยมีแววนะคล่องแคล่วแบบนี้น่าจะเป็นสัปเหร่อที่ดีในอนาคตได้น้องมีความใฝ่รู้อยากหารายได้เสริมนำไปจุนเจือครอบครัวค่ะไปฟังเสียงพี่เกชาหน่อยค่ะ
ก็มาฝึกไปเฉยๆฝึกไปประดับความรู้เล็กๆน้อยๆเขาอยากเป็นใจก็อยากเป็น
ใจเขาอยากเป็นสัปเหร่อ
ครับ
อืมและทางครอบครัวน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็ครอบครัวก็ยากจน ก็เป็นเด็กขยันนะใช้ได้ ถ้าฝึกให้ดีก็น่าจะได้
อ่ะน้องน้ำฝนบอกว่ามาช่วยคุณลุงเพื่อหารายได้เสริมไปเลี้ยงครอบครัวเนื่องจากว่าครอบครัวของตนเองยากจนนะครับส่วนการเป็นสัปเหร่อเวลาเห็นศพแล้วน้องน้ำฝนบอกว่าไม่กลัวหรอกเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม โอ
ส่วนการมาช่วยนะบางครั้งก็ได้เงินบางครั้งก็ไม่ได้เงินแต่ก็อยากจะได้ความรู้ในด้านนี้เผื่ออนาคตนะครับถ้าเป็นอาชีพนี้น้องก็ยินดีนะครับที่จะมาทำอาชีพนี้นะครับคุณผู้ชมนี่น้องน่ารักมาก
้ อืม ค่ะ โอ
อายุแปดขวบเท่านั้น
้